สวัสดีครับอรุชาแบบแปลนบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับมานำเสนอแบบบ้านชั้นเดียวนะครับ ขนาด สอง ห้องนอนนะครับ สอง ห้องน้ำนะครับ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องอาหารนะครับ แล้วก็มีห้องครัวนะครับ หนึ่ง ห้องนะครับผม เฉลียงหน้าบ้าน หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ซักล้างอยู่ด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็เป็นสไตล์ contemporary นะครับ ตัวหลังคาก็เป็นกระเบื้องนะครับ เป็นกระเบื้องคอนกรีตนะครับ เป็นสไตล์ร่วมสมัยนะครับ ตัวหลังคาออกแบบให้เป็นปั้นหยานะครับ แล้วก็มีมุกด้านหน้านะครับ ด้านหน้ามีเสาโชว์สองจุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ บริเวณห้องรับแขกนะครับ โซนนี้ก็ออกแบบให้เป็น bay window นะครับ ยื่นออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านข้างตัวบ้านครับ ตรงนี้ก็เปิดช่องแสงนะครับ เป็น ช่องแสงกระจกใหญ่นะครับ สามารถดัดแปลงเป็นหน้าต่างนะครับ ได้ เป็นบานเปิดก็ได้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูออกด้านหลังนะครับ ลืมใส่บันไดนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ลืมใส่บันไดตรงนี้ ก็จะมีบันไดหนึ่งขั้นนะครับ ลงมาจากประตูแล้วก็มาที่ซักล้างหลังบ้านได้นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณห้องครัวนะครับ ตรงนี้ นี้บริเวณห้องนอนนะครับ ตรงนี้ ห้องนอนก็เปิดหน้าต่างได้สองจุดนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำรวมหนึ่งห้อง แล้วก็ห้องน้ำอยู่ในห้องนอนใหญ่ ตรงนี้เป็น master bedroom ตรงนี้ หนึ่งห้องนะครับ ตัวนี้ห้องนอนใหญ่นะครับ ทำ bay window ออกมายื่นออกมานิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ทำให้ดูมีมิติมีดีไซน์มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ ด้านหน้าก็ตกแต่งด้วยหินทรายกับเสาโชว์ประมาณนี้นะครับผม ดูไม่ เยอะจนเกินไปนะครับ ตัวหลังคาประมาณนี้ อันนี้ภาพมุมมอง รวมๆประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอนะครับ ที่เป็นมุมมองรอบตัวบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ มุมมองรอบตัวบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ตัวหลังคานะครับใส่ได้ทั้งกระเบื้องชนิดลอนและก็กระเบื้องชนิด เรียบนะครับเช่น เอ ซี จี นะครับ หรือจะเป็นพวกตราเพชรนะครับที่เป็นลอนเรียบนะครับ ลอนตรงนะครับก็คือพวกอดามัสนะครับ ตัวบ้านนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยก็ ไม่ไม่มากจนเกินไปนะครับอยู่ในพอดีพอดีนะครับประมาณแปดสิบตารางเมตรนะครับ อยู่ที่แปดสิบตารางเมตร ราคาค่าก่อสร้างนะครับก็เริ่มตั้งแต่ เก้าแสน ถึงหนึ่งล้านต้นๆนะครับผมขึ้นอยู่กับผู้รับเหมาและก็ สถานที่ในการก่อสร้างนะครับและก็ตัวราคาวัสดุใน ช่วงที่สร้างนั้นๆนะครับว่า ช่วงนั้นเหล็กแพงหรือยังไงนะครับแต่ว่าช่วงนี้เหล็กค่อนข้างแพงนะครับผม ปีสองห้าหกสี่เหล็กแพงมากนะครับเหล็กโครงหลังคาประมาณนี้นะครับ เหล็กเส้นในเหล็กเส้นในคอนกรีตก็ก็แพงขึ้นนิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ เกือบเท่าตัวแต่ว่าสำหรับเหล็กหลังคาแล้วแพงเป็นเท่าตัวนะครับ ก็ราคาก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับผม บ้านแปดสิบตารางเมตรก็ลองไปคำนวณกันนะครับ สำหรับแบบบ้านหลังนี้นะครับมีเป็นแบบบ้านสำเร็จรูปนะครับ แล้ว สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับแล้วก็เป็น หรือจะสั่งเป็น ปรับแบบให้ทางเราปรับแบบให้ใหม่ก็ได้นะครับผม สามารถให้ทางเราช่วยปรับแบบให้ก็ได้นะครับเช่นขยายตรงนั้นตรงนี้นะครับ จากแบบตัวนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับ สำหรับราคาแบบสำเร็จรูป เดี๋ยวทางเราจะแปะไว้ใน ในลิงก์นะครับใต้คลิปต่างๆหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ยังบอกไม่ได้นะครับอาจจะเป็นช่วงโปรนะครับ ช่วงโปรก็ถูกหน่อยช่วงปรับราคาปกติก็จะแพงขึ้นมาหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นช่วงๆไปนะครับจึงบอกในวิดีโอไม่ได้นะครับแต่ก็จะบอกราคาไว้ ตามลิงก์ไว้นะครับผม อ่านี้โดยรวมประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูมุมมองภายในตัวบ้านกันนะครับ อันนี้ดูมุมมองภายนอกประมาณนี้นะครับซึ่งดูไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในกันบ้างนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นมุมมองภายในนะครับ เมื่อเราจอดรถนะครับ เดินขึ้นมา ที่เฉลียงหน้าบ้านนะครับ เปิดประตูมา ประตูก็เป็นประตูบานเปิดสองบานแบบนี้นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมทั้ง ทั้งแผงเลยก็ได้นะครับผม อันนี้เมื่อเดินขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกนะครับ โซนนี้เราสามารถที่จะ ทำเป็น โซฟานะครับ วางโซฟาตรงนี้ แล้วก็วาง วางทีวีนะครับ บริเวณนี้นะครับผม ตรงนี้เป็นช่องเปิดโล่งๆนะครับ ให้เป็นช่องเปิด เชื่อมต่อระหว่างห้องอาหารฝั่งนี้นะครับ จะได้ดูไม่ ไม่ทึบจนเกินไปนะครับ ให้มีความโปร่งโล่งสบายนะครับ เมื่อเดินเข้ามาอีกหน่อยก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องอาหารนะครับ สามารถวางโต๊ะอาหารตรงนี้นะครับ ตัวหน้าต่างตัวนี้ผมออกแบบเป็นช่องแสงบานใหญ่ๆนะครับ หรือบางคนจะเปลี่ยนเป็นหน้าต่างเลยก็ได้นะครับ เพื่อเปิดรับลมนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ตอนแรกนะครับ ทางเราออกแบบเป็นห้องทำงานนะครับ เป็นห้องทำงานแล้วก็ติดแอร์นะครับ จึงไม่ได้เปิดไม่ได้ทำเป็นหน้าต่างเปิดตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ เปลี่ยนที่หน้างานก็ได้ หรือให้ทางเราปรับแบบให้ก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำรวมนะครับ มีห้องน้ำสองห้อง ตัวนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับ แล้วก็เมื่อเดินเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ เป็น master bedroom นะครับ ก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ เป็นสำหรับห้องนอนสำหรับเจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนอนที่สองนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับก็เป็นห้องครัวนะครับทำเป็นห้องครัวได้ หรือบางคนที่จะต่อเติมห้องครัวไปข้างหลังบ้าน ตรงนี้ก็สามารถทำเป็น ห้องนอนนะครับ สามารถปรับเป็นห้องนอนได้ แล้วก็เอามาเปิดประตูตรงนี้ เปิดประตูตรงนี้ได้นะครับ หรือจะเพิ่มปรับแบบเพิ่มนะครับ ก็คือ ทำช่องทางอะไรต่างๆนะครับ ก็ได้แล้วแต่อันนี้ แล้วแต่ลูกค้าที่จะสนใจนะครับ จะปรับแบบนะครับ แบบชุดนี้นะครับเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ สามารถ ซื้อได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูแปลนนะครับ แปลนภายในก็ประมาณนี้นะครับ ระยะประมาณนี้นะครับ ก็คือระเบียง สอง เมตรนะครับ ความกว้างตัวบ้านเนี่ยก็คือแต่ละห้องสามเมตรห้าสิบ สามเมตรห้าสิบนะครับ รวมเป็น เจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็ระเบียงก็คือ สอง เมตรคูณสามเมตรห้าสิบ ตัว ห้องรับแขกก็สามเมตรยี่สิบห้า คูณกับ สาม เมตร เกือบ สี่ เมตรนะครับ เพราะว่ามีระยะยื่นออกมานะครับ เกือบจะ สี่ เมตรนะครับผม ตัวห้องรับแขก เพราะว่ามันมี bay window ยื่นออกมานะครับ สำหรับตัวห้อง รับประทานอาหารนะครับ ก็คือ ความยาวตัวนี้สามเมตรยี่สิบห้านะครับ แล้วความกว้างจากเสานี้ถึงเสานี้นะครับสามเมตรห้าสิบ บวกตัวนี้ก็ประมาณเมตรหนึ่งครับ ก็ เป็นประมาณสี่เมตรห้าสิบนะครับ ส่วนห้องครัวนะครับก็สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรยี่สิบห้า ห้องนอนใหญ่ก็ใหญ่เท่ากับห้องครัวเลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนห้องน้ำนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็คือ หนึ่งเมตรกว่านะครับ คูณกับประมาณ สองเมตรห้าสิบประมาณนี้ครับผม ก็มีระยะยื่น bay window ไปอีกก็ประมาณเกือบสามเมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ห้องนอนใหญ่นะครับ กว้างสามเมตรห้าสิบนะครับ ยาวก็อยู่ที่ประมาณ สามเมตร เกือบสี่เมตรนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามีระยะ bay window ออกไปอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อ สั่งซื้อแบบบ้านสำเร็จรูปจากเรานะครับ แบบบ้านอรุชา อรุชาแบบแปลนบ้านนะครับ สามารถสั่งซื้อนะครับ ทาง inbox ได้เลยนะครับ หรือว่า รายละเอียดที่เราแนบไว้นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ทางเราก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ